ตอนนี้ก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็จะเดินทางไปประเทศ นอร์เวย์ไปสอบ present ก็ใช้เวลา อยู่ประมาณเกือบ20 วันนะฮะก็2 อาทิตย์กว่า อันนี้จะไปเปลี่ยนเครื่องที่โคเปนเฮเกน ใช้เวลาเดินทางประมาณ10 ชั่วโมงเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ จะ ไป จากเดนมาร์กโคเปนเฮเกนก็จะไปเมืองทรอนไฮม์
วันที่
นะวันอะไรนะ
เดินทางวันที่ไหนคะ
อ๋อเดินทางวันนี้วันที่29 มกราคม เห็นครับ ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ โรงแรมเขาเรียกว่าโรงแรม P Hotel นะครับใจกลางเมือง ทรอนไฮม์ประเทศนอร์เวย์ อยู่ที่นี่ได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับก็จะ โรงแรมเนี่ยก็จะไม่แพงครับประมาณ500โครเนอร์ ก็ คูณ5เนี่ยก็จะประมาณ 2,500 อะไร rate 2,500 3,000 หรืออะไรเงี้ยก็คิดว่าไม่แพงก็ประมาณบ้านเราก็ประมาณนี้ครับโรงแรมหรูๆก็จะ เรียบหรูปกติก็จะมาพัก โรงแรม อันนี้นะฮะก็คือทุกๆครั้งที่ เวลามาครั้งแรกมาครั้งแรกเนี่ยก็จะมาสอบ เขาเรียกว่า มาสัมภาษณ์อะไรเงี้ยมาสัมภาษณ์แล้วก็มาอยู่ ก่อนที่จะมาหาบ้านพักหรืออะไรเงี้ยก็จะชอบที่นี่เขาก็จะ recommend ตรงนี้ก็จะอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็เดินเดินอีกประมาณ5นาทีก็จะถึงป้ายรถเมล์แต่แล้วป้ายรถเมล์ก็ประมาณอีกสัก5นาทีกว่าๆ10นาทีก็จะไปถึงที่มหาวิทยาลัย ก็วันนี้วันเสาร์นะ เสร็จแล้วตัววัน สอบ defense ที่ของปริญญาเอกเนี่ยก็จะประมาณวันศุกร์หลังจากวันศุกร์ก็คือว่าจะเริ่มตอน 10 โมงแล้วก็จะเป็น trial lecture ตอนนี้ก็ ที่มาอยู่ที่ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ทำพวก trial lecture ก็คือจะหัวข้อ topic เนี่ยจะเกี่ยวกับ ชื่อภาษาอังกฤษว่า potential of hydrogen for the future transport as a fuel for the future transport ก็คือว่าความเป็นไปได้ของไฮโดรเจนที่จะเอามาใช้ใน การขนส่งเอาใช้ในรถในเรือในเครื่องบินในอนาคตอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็เศรษฐกิจตอนนี้ก็ทำ present ได้มาระดับหนึ่งแล้วก็วันจันทร์นี้ก็จะเจอกับที่ปรึกษาเจอกับอาจารย์ก็คือจะมาพูดคุยว่าโอเคเราทำ present เงี้ยมันดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ สอบวันศุกร์เนี่ย จะใช้เริ่มตอน 10 โมงนะฮะ10 โมงเสร็จแล้วก็ไปถึง present 15 นาทีถึง 11 โมงแต่คุยกับนักศึกษาปริญญาเอกของคนอื่นแล้วเนี่ย เขาก็ จะบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยถามอะไรเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่ตอนบ่ายตอนบ่ายนี่ก็จะปลีกตัวไปทางหนึ่งพวกคณะกรรมการแล้วก็ ที่ปรึกษาเขาก็จะทานข้าวกลางวันกันแล้วก็คุยกันเกี่ยวกับเรา แล้วหลังจากนั้นตอนช่วง จนตอนช่วงบ่ายคือบ่ายโมงถึงบ่ายสองเนี่ย เราก็จะมี present ตัวหัวข้อ defense ของเราหัวข้อ defense ที่เราทำมาทั้งหมด หลายๆปีเรียนปริญญาเอกหลายปีเนี่ย present ในแค่15นาที หลังจากนั้นก็จะเป็นการถามตอบ ของคณะกรรมการแต่ละคนก็มีอยู่3ท่าน คนละประมาณ45นาทีนะแต่พอถึงเย็นก็จะมีงานเลี้ยงเป็นงานค็อกเทลเขาก็จะประกาศ ว่า เราได้รับปริญญาหรืออะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็จะตอนเย็น6โมงจนถึง เห็นเขาบอกว่าปกติแล้วจนถึงเกือบเที่ยงคืนแล้วก็จะไปนั่งคุยกันก็จะเป็นโรงแรมหรูก็เป็นโรงแรม Britannia Hotel นะครับ ก็จะ ห่างเดินไปไม่ไกลจากโรงแรมนี้เท่าไหร่ประมาณสัก10-15นาทีก็จะถึง ก็ต้องขอบคุณนะฮะก็คือ อย่างมาพักโรงแรมเนี่ยมาพักประมาณ2สัปดาห์กว่าๆเนี่ยเขาก็จะ ประมาณ3,000เนี่ยก็ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ60,000 บาท ซึ่งตอนมาเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขา book โรงแรมให้แล้วนะ ซึ่ง มันก็ ดีใจคือว่าเขาออกค่าใช้จ่ายให้ แล้วก็เป็นพวกค่าเครื่องบิน แล้วก็ค่าพวก print thesis อะไรเงี้ยซึ่งแพงมาก ซึ่งมันมีประมาณ20กว่าเล่ม25เล่มอะไรเงี้ย30เล่มเนี่ยก็อาจถึง80,000 บาทนะฮะแล้วก็ค่ากินเลี้ยงก็ประมาณ เท่าไหร่60,000 70,000กว่าบาทสำหรับ8ถึง10ท่านผมก็ชวน supervisor ที่ปรึกษาแล้วก็คณะกรรมการก็จะมาทานกันบางทีเขาก็จะมาคุยเรื่องสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยจบแล้วจะไปทำอะไรเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น อาจจะเป็นคณะกรรมการบางคนที่ยังมีปัญหาไม่เข้าใจของเราอยู่เขาก็จะถามเกี่ยวกับเรา ที่ผมนั่งอยู่นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของห้องที่ผมพักอยู่นะข้างหลังก็จะเป็นพวกวิวทิวทัศน์ นะผมชอบวิวตรงนี้มากเพราะว่ามันข้างหลังก็จะเป็นเห็นจะเป็น ราง รถไฟจะติดกับสถานีรถไฟนะฮะก็ นี่เมืองทรอนไฮนี่ก็จะ อยู่ติดกับทะเลนะเป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลแล้วก็มีแม่น้ำข้างหลังก็จะเป็นทะเลสาบนี่คือว่าทะเลนั่นเองแล้วก็จะมีแบบเป็นภูเขาก็จะสภาพทิวทัศน์เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะปกติที่ ทรอนไฮเขาก็จะหนาวมีหิมะตกเนี่ย ตอน ตั้งแต่ธันวา มกรา กุมภาแล้วก็มีนาก็เริ่มจะไม่ค่อยมีหิมะก็เริ่มอุ่นขึ้นมาละ พอเมษาก็จะเขียวขจีไปจนถึงปลายปีพฤศจิกานี้ก็จะ อากาศก็จะดีก็จะไม่หนาวก็จะประมาณ20อะไรเงี้ย20 15หรืออะไรประมาณนี้ก็จะสบายสบายช่วงนี้ที่ผมมาก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ หนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยก็ทำ present trial lecture นะครับ trial lecture ที่บอกมาก็คือว่าเกี่ยวกับ เศรษฐกิจเทคโนโลยีก็ไฮโดรเจนจะมาใช้ในพลังงานในอนาคตยังไง แล้วก็วิเคราะห์ว่าที่เราทำ topic ที่เราทำปริญญาเอกเนี่ยก็คือว่า liquefaction of hydrogen ก็คือว่าการกลั่นไฮโดรทำไฮโดรเจนเหลวไปเป็นโรงงานระบบโรงงานเนี่ยเราสามารถลดพลังงานได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยปกติเขา โรงงานที่เยอรมนีหรือทั่วโลกเนี่ยเขาจะประมาณ 12 กิโลวัตต์ hour per กิโลกรัม of hydrogen นะครับแต่ว่าผมทำได้ประมาณสัก 6 เนี่ยก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้พลังงานที่ใช้ในการผลิตไฮโดรเจนเนี่ยปกติอย่างเช่นเขาใช้พลังงานเป็น หลายล้านบาทครับเป็นค่าไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดลดลงได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะประหยัดค่าไฟได้มากทำให้การผลิตไฮโดรเจนเนี่ยมัน มีประสิทธิภาพแล้วก็ราคาถูกลง เพราะฉะนั้นก็เศรษฐกิจไฮโดรเจนในอนาคตเนี่ยก็คาดว่าเขาก็จะใช้ ก็จะเริ่มในปีคศ 2030นะ2030 ก็ตอนนี้ก็อีกประมาณสัก อีกสัก 20 ปี ก็จะเริ่มเห็นมันชัดเจนจนถึง 2050 นะครับ ก็คือว่ายวดยานรถยนต์ก็จะใช้เขาคาดว่ากันนะในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างอเมริกา ญี่ปุ่นอะไรในยุโรปเนี่ย ก็จะหันมาใช้ พลังงานไฮโดรเจนกัน ครับผม อันนี้ก็เดินออกมาข้างนอก นะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้วันเสาร์ไม่ค่อยมีคน <laughs> หนาวหนาวก็จะไป ช้อปปิ้งไปหาอะไรทานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอามาตุนไว้ในห้องซะหน่อย อาจจะสังเกตนะครับว่าถนนนี่ เขาจะเป็นหินเล็กๆเอามาให้ไว้เพื่อว่าเขาจะป้องกันการลื่นล้ม อันนี้รัฐบาลเป็นคนทำให้นะ เพราะว่าถนนจะลื่นหิมะนะเขาเอาไปโรยไว้ในหน้าหนาวส่วน หน้าร้อนนี่ก็ จะเอาออก อันนี้เป็นสถานีรถไฟนะฮะสถานีรถไฟเล็กๆที่ของเมือง ก็ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นโรงแรมฮะซึ่งติดกับ มาสถานีรถไฟ เห็นในนี้ก็จะส่วนใหญ่เขาจะมีเรือยอชต์ส่วนตัวเนี่ยก็เอามาใช้ในตอนช่วงหน้าหนาวอันนี้เป็นคลองเล็กๆในเมือง ครับหน้าหนาวก็จะไม่ค่อยมีใครมาเล่น เรือยอชต์เท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าร้อน ก็จะเห็นเป็นทิวทัศน์ตรงนี้ครับผมกำลังข้ามสะพานตรงนี้ ไป อันนี้ นี่เรากำลังเดิน ข้ามสะพานไปหาซูเปอร์มาร์เก็ตอะไร ปกติแล้วเนี่ย จะขึ้นรถเมล์ไปมากกว่าแต่วันนี้ อากาศดีก็เลยเดินไปก็ไม่ไกล อันนี้เวลาเราจะข้ามแยกนะฮะเราก็ต้องจะมีที่กดสดสัญญาณแล้วก็จะเห็นสัญญาณเป็นสี อันนี้เป็นสีแดงอยู่ก็คือว่าเรายังข้ามไม่ได้นะก็ต้องรอสัญญาณอันนี้เป็น เวลาเราจะข้ามถนนในเมือง Trondheim ก็เดินมาประมาณเกือบกลางๆเมืองแล้วนะฮะ จะเป็นร้านเบอร์เกอร์คิงที่ผมจะมา ทาน พวกเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์บ่อยๆซูเปอร์มาร์เก็ตเลม่านะฮะเราก็ กำลังจะไปชอบกันที่ร้านนี้ดีกว่า นี่ก็มาดูนะครับว่าซื้ออะไรมาบ้างที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเมื่อกี้อันนี้ก็เป็นปลากระป๋องนะปลากระป๋อง อันนี้เหมือนเป็นปลาแซลมอนข้างในมะเขือเทศ เป็นเห็ดกระป๋อง เป็นยำยำที่น่าแปลกใจคือว่ามียำยำบ้านเราด้วย ตัว5แพ็คนี้ก็ ประมาณ20กว่าโครเนอร์ก็100บาท เป็นปลาแซลมอนนะปลาแซลมอน อันนี้เป็นแบบแช่แข็งถ้าทำสำเร็จรูป แล้วก็มะเขือ ทั้งหมดนี้ ราคา118โครเนอร์ก็ประมาณ 500-600 บาท
Yeah, or you can order the book. Yeah, but you bring the book with you. You have the book with you. It will be the best if you play here.
So I
Same with you.
a lot of items.
Okay, you're ready.
Okay, yeah.
Both your presentation and the PDF, your book is there.
Oh yeah, I have the PDF version inside the computer.
Yes, very good, very good, very good. Okay, so 45 minutes again, not more. Very good. You had a very good introduction. Yes, very good. You have been studying this area quite a lot, I understand. Not only here, but now, but earlier on. Okay. You're using this as well.
I'm just charging.
Pardon?
I just charging.
Oh yeah, you're charging. Oh, I thought this was something with the...
It is
Yeah. I wonder if you could send me the PowerPoint presentation on the because there are a couple of slides which I could use when I talk about energy.
Oh yeah, Oh yeah, I will send you both the PDF and the PowerPoint
In
after.
the PowerPoint presentation. Is there? Yeah, very good. Gentlemen, on behalf of the Norwegian University of Science and Technology and the Department of Energy and Process Engineering, I wish you all welcome to the public defense of Songwut Krasae-in's thesis. My name is Jan Aurli, and I have the honor to chair this session and the evaluation afterwards. This morning we finished the trial lecture, and the committee agrees that the lecture went very well. We have now come to the second part of the public defense of the doctoral thesis, and the thesis is entitled, as you see there, Efficient Hydrogen Liquefaction Processes. So that's the title. However, at first I will give a short presentation of the candidate and the committee. The candidate, Songwut Krasae-in, he was born in 1975 in Thailand. He studied mechanical engineering, both bachelor and master degree, at King Mongkut's Institute of Technology, which is, I understand, located north Bangkok. He received his master degree in 2002. After the studies, he worked a short period as an R&D engineer at a company called York Industrial. And later he was also a lecturer at his university. He is now holding a position as lecturer in thermodynamics at Rajamangala University of Technology, which is also located in Bangkok. Songwut started his doctoral work in 2006 at NTNU, and I understand you have been in Thailand for some period as well during the work.
That was the candidate. And the faculty has nominated an evaluation committee to consist of the first opponent is former Professor Hans Quick. He is sitting there. Kwak, sorry. But you are quick. <laughs> He comes from so the floor is yours.
Thank you so much, Professor Dr. Good afternoon. So the topic is efficient hydrogen liquefaction processes. The highlights of the topic is first I will mention today the worldwide large scale liquefiers, and then I will talk about the simulation and experiment of the test rig. And finally is a proposed large scale.
Oh, you just carry it.
Peter is not here?
There might be coming someone else.
Maybe some fresh air.
Okay, Songwut, you are in good shape. Yeah. In Trondheim they call this opponent.
<laughs>
Let's call it cooperator, yes? <laughs> Okay. Now I've read your thesis with great interest. Of course, the topic is very important, and really I learned quite a lot of it. But I have a number of questions and maybe also a little bit to criticize here. But then you said to make a fair comparison,
Yeah.
it's necessary to bring them all to the same boundary conditions.
Yeah,
Yes?
I know that they have the same different boundary conditions and
Yes.
some different, but I did some calculation.
Oh yeah, okay.
It's somewhere around here.
It's too far.
Yeah.
Let's go back to 7a.
Oh, yeah. I mean that the experiment, the lowest list is just minus 180,
Yes.
but here, because in that number, the refrigerant, the mixture is not right. There should have been some more nitrogen and neon, more volatile component. So if the composition is right, it would probably get lower at this number.
Sorry, you are telling in an international journal, the scientific world, we have made measurements, and with a mixture refrigerant cycle, we were able to cool hydrogen down to minus 190 degrees centigrade with the highest efficiency.
Yeah.
The whole world is of the opinion.
All was done in the Pro 2. But if the deep inside the simulation, there should be other work to make the deep inside analysis.
Yes.
Yeah, but I didn't make truly the deep inside, that using the software.
Sure, but I mean, to get the same results, you must have assumed temperature difference there and there to really, until the end, I know exactly what really happens inside there. And much more than.